ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำ มือใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนที่ยังไม่เคยตกรอกเบสนะสำหรับคนที่เคยตกรอกเบสแล้วเคยใช้ รอกเบส cutting ของอาบูมาแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึง ใช้เป็นกันอยู่แล้วมันใช้ง่ายครับตัวนี้ วันนี้จะมาแนะนำ ให้ปรับยังไง ซึ่งรอกตัวนี้มันเป็น อาบู เบอร์ 6,500 ครับ Abu Garcia Ambassador ผมจะแนะนำ การปรับซึ่งจริงๆเพื่อนส่งมาให้ แต่งกิ๊กเสียงครับแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องแต่งครับกิ๊กเสียงเดิมๆมันดังดีอยู่แล้ว ทีแรกนึกว่าไม่ดัง เนี่ยครับ เนี่ย เสียงมันดังดีแล้วครับยิ่งปลาลากยิ่งดังแรง คือแนะนำถ้ารอกเบอร์นี้ให้เปิดเม็ดหน่วงข้างในแค่2เม็ดพอนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนตีแล้วฟู่ตีแล้วฟู่เข้าใจว่าเม็ดหน่วงปรับไม่พอจริงๆไม่ใช่ครับไปเปิด3เม็ด4เม็ดจะตีไม่ออก ตีไม่ไกล เปิด2เม็ด ให้ตรงข้ามกันนะครับ เปิดฝั่งตรงข้ามกันทะแยงมุมกันแล้วให้ปรับคอน spool อ่ะสมมุติว่าผมใส่เหยื่อผมให้ปรับคอน spool ให้ความหนืดอยู่ประมาณนี้ อ่ะติดกิ๊กเสียง เนี่ยพอตกลงแล้ว สายไม่ฟู่อะครับเพื่อน นี่หมายถึงว่าเวลาเราตีไป เหยื่อมันจะตกลง สายก็จะไม่ spool ก็จะไม่วิ่งฟรีออกไปกอง ให้ปรับคอน spool ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ต้องฝืดถึงขนาดตะกั่วไม่วิ่งหรือเหยื่อไม่วิ่งเลย เนี่ยให้มันวิ่งได้แค่นี้แต่ไม่ฟู่ เหยื่อหนักเหยื่อเบาให้ปรับแบบนี้หมด แล้วเปิดหน่วงแค่2เมตรมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงดูขั้นตอนการตี เดี๋ยวโฟกัสตรงนี้ตรง spool ว่าทำไมต้องปรับแบบนั้น ทำไมต้องปรับแบบนั้นเดี๋ยวให้โฟกัสที่ spool ตรงนี้ เวลาสายมันวิ่งออกมันจะพอดีครับ มันจะไม่เกิดการดีดตัวออกมาแล้วไปเกี่ยวกับตัวเกี่ยวสาย อ่ะเนี่ยดูถ่ายตรงนู้น เห็นไหมเห็นฟองขาวๆไหมครับเพื่อน เนี่ย ซึ่งอาบูนี่เขาเป็นตัว โปรอยู่แล้วครับไอเรื่องที่ว่าตีลื่นตีไกลเนี่ย รอกเบสเนี่ย เขาลื่นนี่คือคัน ลืมแนะนำไป อย่าลืมนะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดถูกใจแล้วกดติดตามไว้ช่องนี้ Fishing by Style WS จะไม่ค่อยได้เน้นตกปลา ลงคลิปตกปลาให้เพื่อนๆดูเท่าไหร่แต่ส่วนมากจะลงคลิปเกี่ยวกับการแก้ปัญหา หรือการปรับตั้งค่าอะไรต่างๆพวกนี้มากกว่า ตรงที่ศาลาที่พี่เพื่อนเห็นนะ ประมาณ90 เมตรนี่ตีเบาๆนะครับเพื่อนอาบูมตีออกดี ต้องยอมรับเขา เรื่องความตีลื่นตีไกลอ่ะ คัน6 ฟุต เพนเฟียสจิก PE 35คันเดิมครับเพื่อน แต่ ความลื่น มันลื่นครับอาบูนี่เขาลื่น ไปติดอะไรมาไม่รู้เนี่ยติดปลามาเปล่าเนาะ ตะกั่วเปล่าเนี่ยติดปลา เนี่ยครับสายจะวิ่งออกแบบนี้ ให้เพื่อนๆดูเลย มันจะไม่มีฟู่สายมันจะวิ่งออกตรงจะไม่มีดีดออกมากองแล้วความลื่นยังคงเท่าเดิม มันจะแมทกับเหยื่อพอดี เดี๋ยวจะโยนข้ามฝั่ง เบาๆ ถึงเขื่อนพอดีครับเพื่อนดึงไว้นิดนึงถ้าไม่ดึงนี่ชนกำแพงเขื่อนอันนี้ติดกำแพงเลยเนี่ย นี่คือความลื่นของอาบู เพราะฉะนั้นเพื่อนไม่ต้องกลัวว่าอาบูตีไม่ออกตีไม่ไกล ความลื่นความ smooth อาบูถ้าเป็น made in Sweden เขาสุดยอดอยู่แล้ว เพื่อนไม่ต้องกลัวถือไปที่ไหนก็ ไม่ต้องอายเขาเรื่องตีฟู่อาบูนี่คุมฟู่ง่าย ขอให้เพื่อนๆปรับให้เป็นบางคนบอกตีไม่ออกตีไม่ออกให้เพื่อนสังเกตดูเม็ดลาว่ามันเปิดออกมากี่เม็ด ถ้ารอกรุ่นนี้ เบอร์ 6,500 เนี่ย C3 เนี่ย 6,500 C3 กลับหัวหน่อยนะครับ เนี่ย made in Sweden เนี่ย เห็นหรือเปล่าไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้ made in Sweden เนี่ย 6,500 C3 ตัวนี้ให้เปิด2เม็ดพอ เม็ดหน่วง ไม่ต้องไปเปิดเยอะครับ ถ้าเม็ดหนึ่งมันจะคุมไม่อยู่ อันนี้คือผมใส่สายให้เต็ม spool เลยนะครับเพื่อนส่งมาให้ จะให้ทำคลิกเสียงแหละแต่พอดีผมไม่ได้ทำให้หรอก เพราะผมเช็คแล้วคลิกเสียงมันดังดี เนี่ยเต็ม spool ครับเพื่อน เต็มเลยเนี่ย ไม่เห็นขอบ spool เลยเนี่ย ถ้าปรับไม่ได้จริงๆมันจะตีไม่ได้ครับเพื่อนแต่อันนี้ผม ปรับให้แล้วแล้วคลิปนี้ผมก็จะแนะนำวิธีการปรับจำไว้นะครับเพื่อน เปิดแค่2 เมตรพอแล้วหน่วง spool เนี่ย ปรับ ไม่ให้คอนแล้วพอกด free spool เนี่ย เอาแค่ เหยื่อมันตกถึงพื้นแล้วสาย เหยื่อตกถึงพื้นตึ๊บแล้วสายตรงนี้ไม่กอง ไม่กองนะครับเพื่อนให้ spool มันหยุดไม่กองเนี่ยมันก็ยังมีความลื่นอยู่เห็นไหม แต่ไม่ใช่ว่า spool ยังฟรีสายกองอยู่ นั่นหมายถึงว่าคุณตีไม่ได้ แต่ถ้าจะตีได้คือคุณต้องตีเป็นตีเก่ง พอตีเก่งแล้ว เขาจะมีเทคนิคการเลีย spool ช่วยไง จริงๆคอน spool ไม่มีส่วนเลยสำหรับคนที่ตีเก่งนะ ใช้นิ้วเลียเนี่ยเพื่อนดูดิ เห็นไหมพอตกปุ๊บ สายมันก็จะออกมาอยู่แค่ประมาณนี้ เห็นไหมมันไม่มีฟู่ ตีได้เลยครับเพื่อน อาบูนี้ ติดอะไรอ่ะ สายไปติดอะไรวะเนี่ย สายไกลปะ อันนี้คือผมโหลดสายเข้า spool ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ผมก็จะทาจระบุงจระบีหยอดน้ำมันหยอดน้ำมันให้ แล้วก็ส่งกลับครับ อันนี้ ไม่มีค่าใช้จ่าย จะมีก็คุณก็ต้องส่ง ค่าส่งกลับมาแหละมาให้ผม <laughs> เพราะผมไม่ได้โมอะไรให้ ค่าล้างรอกนี้ ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับตามอัธยาศัยจระมุงจระบีอยากให้ก็ให้ก็แล้วไป ค่าน้ำมันอ่ะเพราะว่าผมก็ทำให้ทุกคนอ่ะที่ส่งมาผมก็หยอดให้หมดอ่ะหมดเป็นตลับแล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้โหเกือบกำแพง เกือบครับเพื่อนตีเบาๆอาบูอ่ะถ้าเพื่อนจะตี40-50 เมตรอ่ะไม่ต้องใช้แรงเลย อาบูนี่ยอมรับเรื่องลื่นเดี๋ยวผมจะซัด แรงแรงให้ดูนะว่ามันจะฟู่ไหมถ้าปรับได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะตีไปฝั่งนู้น ดูนะครับเพื่อนหงายมืออย่างนี้นะแต่เวลาคุณตีให้เอียง เอียงมาอย่างนี้ เวลาตีหงายมืออย่างนี้ แล้วก็ค่อยเอียงคันแบบนี้นะถ้าตีเสร็จแล้ว ซึ่งสายเขาจะวิ่งออกได้ดีมาก แล้วมันจะไม่ฝืนกับข้อมือด้วย อ่ะ ดูเพื่อน ไม่ฟู่ เลยศาลา ก็เก็บเสียงยังเงียบอยู่เลยครับเพื่อน เงียบนุ่ม อาบูเนี่ย เพราะว่าเขาผลิตด้วยสแตนเลสสตีลพวกนี้ ของสวีเดนอ่ะ เขาเน้นสแตนเลส ใช้ดีครับเพื่อน ใช้ไปเถอะอาบูอะ ไม่ถ้าไปตกปลาอย่างเดียวไม่มีพังครับเพื่อนที่มันพังคือเราทำพังไม่เกี่ยวกับตกปลา เดี๋ยวจะให้ฟังกิ๊กเสียง ที่ทำไมผมบอกว่าผมจะไม่แต่งให้เพราะกิ๊กเสียงมันดังครับมัน ไม่ใช่ว่ามันเสียแล้ว ดังดีด้วยเป็นเอกลักษณ์ของอาบูเขา อ่ะมาฟังกิ๊กเสียง อ่ะเปิดนะ เสียงเรือมาพอดีเลย ฟังครับ เสียงมันดีอยู่แล้วเสียงเพราะเป็นเอกลักษณ์ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องแต่งใดๆนะครับ และกิ๊กเสียงเนี่ยมันมีผลกับเวลาปลาลากทำให้รอกไม่ฟู่ด้วย ถ้าเราไม่เปิดกิ๊กเสียงไว้เวลาปลาลากมันจะฟู่ครับเพื่อน และข้อดีของกิ๊กเสียงด้วยและอีกอย่างปลาลากเราก็ได้ยิน มันดังแรงเพื่อน ยิ่งปลากระชากมันยิ่งเสียงมันยิ่งดังแรงเพิ่มขึ้น ครับ อันนี้ผ่านนะครับเดี๋ยวจะส่งกลับคืนให้เพื่อนๆอย่าลืมนะ ที่ผมแนะนำไปอ่ะ เปิดเม็ดหน่วง2 เม็ดเน้นเลยเปิดเม็ดหน่วงแค่2 เม็ดที่เหลือมาปรับคอน spool ปรับยังไงอย่างที่ผมบอก พอเหยื่อตก คอน spool ต้องหยุด เห็นไหม เหยื่อตกคอน spool ต้องหยุด ต้องปรับความหนืดให้พอดีประมาณนี้เหยื่อหนักเหยื่อเบาก็ต้องปรับแบบนี้แล้วมันจะตีได้เลยครับ มันไม่มีฟู่ตีไงก็ไม่ฟู่หรอกอาบูมตีง่ายครับเพื่อน แล้วไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งหน่วงแม่เหล็กเลยมันมีหน่วงเม็ดลา หน่วงเม็ดลาก็ทำงานเหมือนกันกับหน่วงแม่เหล็ก ยิ่งหมุนแรงเท่าไหร่แรงเสียดสีก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นมันก็ทำให้ไม่ฟู่สปูนก็ต้องชะลอตัวเหมือนกัน แต่หน่วงเม็ดลามันข้อเสียของมันเสียอยู่อย่างหนึ่ง ระวังเพื่อนๆอย่าไปเปิดในที่ที่มันรกๆหรือข้างคลอง มันอาจจะหลุดหายได้ แล้วเพื่อนก็ต้องใช้หลอดกาแฟละทีนี้ <laughs> อ่ะผ่านครับ พอเมื่อย <laughs> เดี๋ยวส่งกลับคืน